ราตรีนี้ยังอีกยาวไกล กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกผู้ทุกคน มาพบมาพ้อกันกับบ่าวก้อยขมคนขายรถ อีกเช่นเคย ในเวลาดึกๆดื่นๆเออ จังซี่แหละพี่น้องเอ้ย ชีวิตทำมาหากิน อดตาหลับขับตานอนไหว <laughs> ใครอยู่ อดตาหลับขับได้อย่าหลับตานอนเลย <laughs> หลับตานอนนี่เรียบร้อยเลยแต่ครับนั่นนะเออเข้าสู่ มุ่งหน้าสู่ประจวบคีรีขันธ์ครับพี่น้องเออตอนนี้กำลังอยู่แถวชะอำ เออ จะบรรยากาศเงียบๆเงาๆ เออขี่คนเดียวเนาะ หาคนเดียวหารถก็ได้ ย้อนความจนนี่แหละจังได้พากลูกพากเมียมา <laughs> เออ ย้อนความจนแหละจังได้ ห่างเหินเออจากครอบครัวเป็นบางครั้งบางเวลานะพี่น้อง เป็นเรื่องธรรมดาของการใช้ชีวิตกันทำมาหากิน ซอยผลักดันกันไปเนาะ เนี่ยมันเติมเติมไอเติมนึงแล้วพี่น้องโดนเติมแล้ว นะครับมาเนี่ยเอามาจากกรุงเทพ ไปหาล่ารถใน ไปบ้าน บ้าน บ้านของเอื้อยนะ เป็นลูกของพี่สาวแม่ ไปอยู่นั่นแหละก็เลยถือโอกาสในเล่าผ้าหา ขี่รถหาแต่ตะล่อนตะล่อนอยู่น้ำหารถอยู่น้ำเล่าอยู่สามมือมาละ เออ มาได้ก็โอเค เออถือใจอยู่ดอกเออถือใจผมเนี่ยแต่คนอื่น แต่พอถือใจคนที่ตีนี่ตีหลายเออ ว่ายังว่ารถหลักหมื่น เอ่อที่สำคัญนะเป็นเป็นกระบะนี่หายากเออเพราะว่ามันเป็นรถการทำมาหากิน รถทำมาหากินที่มาให้สวยๆงามๆมันก็เป็นไปไม่ได้ล่ะพี่น้องเออราคาหลักหมื่น ถ้าหลักแสนก็ยังขี่ไล่เออยังต้องเก็บงาน ยังอีซูซูดากอนมึงเปียงราคาแค่แสนหมื่นแสนสองนี่จังไหนก็เก็บงานเออ เอามีดอกที่ ใส่ปิ้ง อันนี้ก็ได้ Mighty X อีกแล้วนะครับผม อ่ารถรถ ยอดนิยมนะครับ Toyota Mighty X ปีเก้าสี่ตัวนี้ ขับดีเบานะครับเบาแวนแวน อ่าได้ทำการ เป็นพวงมาลัย power ให้เรียบร้อยนะครับติดตั้งให้หมื่นสองนะพวงมาลัย power ติดตั้งอยู่หม่องเออ พอจะได้โตมากก็ติดตั้ง เลยนะพวงมาลัย power ติดไหนเลยหมื่นสองเพื่อจะได้เอาไป สบายสบายเขียนเออ แต่ว่าอีซูซูตัวสีขาวนี่ผมเอาไว้ก้อนนั่นนะ มาพวงมาลัยธรรมดาอย่างก็หมุนไงนะหมุนไงก็ power มิตซูบิชิ แอล สองร้อยผมคันสีแดงอีกเออแน่นอนเนี่ยนะผม แต่มันหมุนง่ายขนาดนั้นก็ไม่ต้องจำเป็นต้องติดตั้ง power หรอก อีซูซูคันสีขาวเทียบอ่ะ เอาไปก่อนคันนี้นั่นแหละ แล้วคันนี้ก็ตามก้นไป อีนี่ครับผมช่วงล่างแน่นปึ๊กเครื่องดี นะครับ แอร์เย็นเออแอร์มี แต่ว่าเพลงนี่ก็เดี๋ยวที่พิจารณา เออเก็บได้ได้ก็เก็บให้เก็บหลายก็บ่ไหวนะพี่น้องรถกระบะเป็นรถใส่งานเออ ให้เอาไปใส่งานไว้ไหนเอาไปประกวดเออนั่งนพมาศอืมเพราะที่ได้มาตีนี่ตีนั่นตีนี่นะครับ เออแต่เป็นคนเป็นรู้จักรถมันก็ รู้ดีว่าราคาหลักหมื่นมันได้ประมันได้สภาพไหน นะครับเออ คาซีบ่ผุ รถบ่ผุถือว่าเป็นบุญแล้วราคาหลักหมื่นเออถ้าสิไม่มาเก็บรายละเอียดทุกอย่างเป็นไปไม่ได้นะครับเนี่ย เนี่ยจะซื้อรถแบบนี้ดีเลยนะครับผมให้ไปซื้อรถ ไม่ป้ายแดงไปเลยแนะนำนะถึงท่านที่ อ่อนว่อนขวา บนบานศาลเก่าขนาดไหนว่าได้รถหลักหมื่นสภาพแบบเนียบเนียบเออ <laughs> สีดี เออสีเนียบจังสันจังสี่บ่มีสนบ่มีอย่างมาเออ ที่ปั้นน้ำฝนออกไฟครบทุกดวนเออเบาะบ่มีขาดเออบ่มีกี่ดินตาดด้านเออให้ขอจนตายก็บ่ได้ดอก เออ อ่อนวอนจนตายก็บ่ได้เออก็รู้ดีกันอยู่ เออ แต่ว่าคนไหนมันก็เป็นลักษณะอย่างนั้น ส่วนมากอยากได้ของถูกเออ อยากได้ของถูก แต่เวลาไปถามซื้อน่ะอยากขายแพงเออแปลกบ่ <laughs> เออผมไปถามซื้อบุบหน้าบุบหลังแตกหน้าแตกหลัง รถเก่าๆ ปีกับปีต่ำรถเก๋งพร้อม แต่บัดนั้นยังสิขายหอดหกหมื่นเจ็ดหมื่นเออ ห้าหมื่น เออ โอ้ย เบอร์เก่าในกับ คือคืออาคาเออ ธรรมดาเนาะ อยากได้เนี่ยเวลาซื้ออยากซื้อของถูก สภาพดี แต่เวลาขายอยากขายแพง เออ เวลาขายให้เฮาน่ะนะ <laughs> เพิ่นว่า จมอีกแล้วไอ้เวลาขายเขามันไม่ได้บอกว่า รถราคานี่มันก็สภาพนี่แหละมันว่ามันยามเอาไปขายเพิ่นตีนั่นตีนี่โว้ย บักกวกแล้วสินำหัวเอา <laughs> เออ โอ้รถคลาสสิกเพิ่นเข็นเขาปั๊ม เดินทางผู้เดียวกับประมาณนี้แหละบรรยากาศก็ได้พี่น้อง ติดยังอะแม่ถึงไฟเกิดอุบัติเหตุแน่แน่นอนนั่น รถพยาบาลเต็มเลยนะ ก็ให้ระมัดระวังเด้อรถใส่รถใส่ถนนก็ได้ เออ คักๆแน่ๆแล้วอุบัติเหตุ พี่น้อง เครื่องนี่เสียงนิ่มดีครับรถคันนี้ คาดอ่อนดีเออเบรกดี เออ แอร์เย็นแต่ว่ามีเสียงอ่าคอมแอร์แค่นั้นเออการันตีมาเสียงคอมแอร์เว้าตรงๆนี่แหละว่าเป็นเสียงเอียงน่ะเสียงคอมแอร์ เอออาจจะอายุโดนแต่ว่าใส่ได้ปกติแต่ว่ามันนี่มีเสียงเวลาเขาปิดแอร์มันก็เบิดเสียงแค่นั้น เออ ผมบอกตรงอยู่แล้วเออ ผมไม่ได้มามงเม็ดปิดบังหรอกมันบ่ดีผมมากล้าขับมาย่ำคำคำกลางคืนหรอก อุบัติเหตุครับพี่น้อง ไอ้ที่เป็นหยังเท่านั้นแหละ เออรถโรงพยาบาลแหละจอดเต็มแลนเต็ม ว่าหันไกลมาจากสมุทรสาครกัน รถสิบแปดล้อก็ไปพาด เอ่อ เกาะกลาง ไปเกี่ยวเอารถเก๋ง ไปเคิงคัน โอ้ เปิดเวลาเมืองแม่ขับแต่ละคันนี่ เปิดปาดเปิดปาด บอกแล้วว่าอย่าสัต <laughs> อย่าแต่ไปล้อผมอยู่ข้างหน้าเด้อ อ่า เปิดปาดเปิดไปเปิดมาบัดไปพ้อกันอีกที่หงายท้องแกเดียอยู่นั่นโอ้ย เอาระวังระวังกันพี่น้องระมัดระวัง เออความผิดพลาดมันก็ มีกันทุกคนนั่นแหละ แต่ว่า ความผิดพลาดเกิดจากความไม่ได้ตั้งใจเนี่ยมันก็เป็นการให้อภัยเด้อ แต่ว่าความผิดพลาดเกิดจากความคึกคะนองเนี่ยบ่ไหว เออ เฮ็ดให้คนเฮ็ดให้เจ้าของและคนอื่นเดือดร้อน นะพี่น้อง ใส่รถใส่ถนน มันก็หลายเจ้าหลายคนมาอยู่มาห่วมมาเฮียนกัน ก็ นิดๆน้อยๆก็ให้ให้อภัยกันเนาะเว้าซื่อๆซะ เนี่ยแต่ขี่รถแบบคึกคะนองบาดเสียวเพราะว่า เกิดกับตัวท่านเรามาแล้วมันก็ยังไปกระทบกับคนอื่นอีก เวลา เขาขี่รถอยู่ดีๆเนี่ย เกิดว่าเจ้าของพลาดเองเนี่ยไปเฉี่ยวไปชนเขาเนี่ย ถึงขั้นเสียชีวิตก็ มันก็เกิดความสูญเสียเนาะพี่น้อง เออเกิดความสูญเสียมันก็น่าสงสารนะคนที่เขาบ่รู้เรื่องนำมึงสิ โอ้อุบัติเหตุก็คักเนาะ เพราะงั้นกับพ่อ นี่อุบัติเหตุไง ว่ามูลนิธิหลาย หลายคนเลยมา หลายเจ้า อืม นี่เลยก็ขอให้ปลอดภัยเด้อพี่น้อง นี่แหละ นี่รถกรณี ชนกัน ขอให้ปลอดภงปลอดภัยพี่น้องเอ้ยเออ อ่าเป็นหยังก็เป็นไป ทรัพย์สินนั่น บ่ตายก็หาไม่ได้แต่ว่าชีวิตของคนนี่มันก็สำคัญเนาะ เออ ทรัพย์สินนั่นแนวใดมันก็สูญเสียก็เสียไปแต่ว่าคนขอก็ขอให้อยู่ อ่ารักษาเนื้อรักษาตัวดีๆ แล้วเขาก็เดินทางต่อ ขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดปลอดภัยก็แล้วกัน นั่นแหละตามที่ผมมานั่นแหละ เกิดจากความไม่ได้ตั้งใจก็ยังพอให้อภัยได้เออแต่ว่าเกิดจากความคึกคะนองนี่มันเป็นตาซัง อ่า มันมีผลกระทบเบิดนะทั้งสองวัย นะพี่น้อง เอาต่อไปต่อเฮา นี่ละก็ได้ Mighty X นะปีเก้าสี่มาติดตั้ง power ให้เรียบร้อยแล้วหมุนไง เบาปานบักนุ่นเออ รถแล่นดีช่วงล่างเนียนเออการันตี คำเว่าที่ว่าออกมาจากปากคือความจริงนะแต่ว่าแต่ตามนี้ตีหลาย เออ ก็ขอให้ผ่านเออเพื่อบ่ให้เกิดความถูกใจแก่คนขายนะก็รู้ดีว่ารถราคานี่ รถราคา ตำนี่ราคาหลักหมื่นได้ประมาณไหนราคาหลักแสนนี่ได้ประมาณไหน เอ อย่าสะเว้าให้คนอื่นเขาอ่ะท้อใจก็ไอ้คนดีอยากได้ไปใส่การใส่งานนี่หลีนะครับ ก็จังบอกนะราคาหลักหมื่น มันบ่ผุ เครื่องดีมันก็เป็นบุญไม่แห้งแล้วเออ แต่ว่า เอาราคาสามสี่หมื่นห้าหมื่นบ่ผุมันก็หายากอยู่แล้วพี่น้องเออ ถ้าใส่สามสี่หมื่นห้าหมื่นหกหมื่นบ่ผุก็ยังหายากอยู่ นี่แหละ แต่แม่นรถกระบะว่ามันเป็นรถใส่งานนะรถเขาใส่การใส่งาน เอ่อราคาก็แพง สภาพก็ต้องนั่นก็รถเก๋งอีกนะ รถเก๋งมันใส่แลนอย่างเดียวไม่ได้ขนของบรรทุกของ เออ คือว่างานเบามันดอกรถเก๋งนี่ รถกระบะนี่มันใส่บรรทุกของได้นะมันก็ มันก็เสื่อมมันก็คุณภาพสภาพมันก็เสื่อมเร็วกว่ารถเก๋งราคาเนี่ยมันก็สูงบ่มันได้ประโยชน์กว่ารถเก๋งเนาะ เออว่าซื่อๆซะ นี่แหละเข็มก็ขึ้นเบิดเออ เข็มความเร็วก็ขึ้นยกเว้นเข็มวัดรอบนะแค่นั้นที่มันมาขึ้น เออแล้วมันก็บ่ได้ว่าที่มีประโยชน์หยังหรอก อะไรเข็มความเร็วเขา ขึ้น แอร์เย็นเลยตอนนี้ <laughs> เอาอาการคนชิงลุก มื่อนี้พ่ออุบัติเหตุหลายครับ นางนายุ่มยามยุ่มยามอยู่กับที่พ่อแม่นอีกแล้ววันนั้น หรือว่าจังไหน พูดน่ะเต็มอยู่น่ะ ไป รถเนี่ย ตำรวจบ่ โอ้ จะเป็นหลายเสียบตาไฟกันไหน จะเป็นบ้านมันก็เอิ้นศาลพระภูมิมาคักกันแล้วสมัยยังเดียว <laughs> เอาพี่น้องสมมาบางคนเดินทางต่อแล้วล่ะ Toyota Mighty X ฝากไว้นะครับ เออติดตั้งมาเวอร์ไงเรียบร้อยนะครับหมื่นสอง เออ เดี๋ยวก็จะไปเก็บรายละเอียด ราคาก็ ยังที่นั่นยังไงล่ะบ่นั้นได้ นั่นก็ประมาณ แปดต้นหรือว่าเจ็ดปลายนี่แหละประมาณนั้นแหละอ่า อันนี้เจ็ดปลายไปส่งไงแปดต้นนั่นสิประมาณนั้นน่ะ เอาให้ได้ไปใต้ กันนะครับ แต่ว่าตำหนิตียังไรแต่เอาเครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างนี้ก็ บอกได้เลย คันนี้ว่าผิดหวังแน่แน่นอน พวงมาลัย power ติดตั้งให้เรียบร้อยย่านลูกค้า หนักนะครับ แต่ผมนี่แต่ส่วนมากนะนะ แต่พอแม่น power ผมสิบ่เอามาเพราะว่ามัน เวลาเอ่อเจ้าของใส่เนี่ย หมุนยากเดี๋ยวก็ลูกค้าก็สิเออ ก็สิจอดสิจมก็สิเป็นทุกข์เป็นยาก เวลามันเลี้ยวเข้าซอกเข้าซอยหรือว่า โค้งหลายๆนั่นสิโค้งจ้อๆแบบนี้แต่บ่แม่น power นี่มันก็ลำบากในการขับขี่นะครับพี่น้อง แต่ว่า Isuzu ที เอฟ อาร์ ที่ผมเอามาเนี่ยมันหมุนง่ายว่ะนี่ คันสีขาวนั่นเออมันหมุนง่าย ผมก็เลยเอามา เออเพราะว่า แค่ล้อเคลื่อนมันก็หมุนง่ายๆแล้วมันก็เบาแล้วจริงๆนะตามปกติ รถทั่วไปมันเกินหนักเออ แต่ว่าที่ เอฟ อาร์ คันสีขาวเนี่ยหมุนง่าย ล้อเคลื่อนเบาเลย ว่าไงก็เบากว่าพวงมาลัย power L สองร้อยอีกนั่นแหละ อืม มิซู L สองร้อยยังหนักกว่า เออแต่ว่า อีซูซุคันนั้นนี่เบา นะครับ โอเคเนาะพี่น้องขอบคุณครับสวัสดีครับเดินทางก่อน ปลอดภัยครับผม